กิจกรรมกลางแจ้ง เกม ปิดตาตีขวด เรามาดูอุปกรณ์กันค่ะ ขวดน้ำ ไม้หรือท่อนไม้นะคะ ผ้าปิดตาหรือผ้าเช็ดหน้าก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูส้มอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูส้มจะพาเด็กๆ ไปทำกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ เรามากายบริหารกันก่อนค่ะ ค่ะ ให้เด็กๆกางขาออกเล็กน้อยนะคะ เอามือทั้งสองข้างจับเอวค่ะ และทีนี้ให้เด็กๆบิดตัวนะคะ ไปทางซ้ายแล้วก็ขวา 10 ครั้งนะคะ นับไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าที่2นะคะ ให้เด็กๆเตะเท้าไปข้างหน้า สลับข้างกันนะคะ 10 ครั้ง 1 2 3 4 5
6 7 8 9 10 ค่ะ ทีนี้นะคะวันนี้คุณครูส้มจะพาเด็กๆไปเล่นเกม เริ่มต้นนะคะ เราจะใช้ขวดน้ำทั้งหมด 5 ขวดนะคะ แต่เด็กๆต้องใส่น้ำไว้ด้วยนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็เวลาลมพัดขวดน้ำก็จะล้มได้ง่ายค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะปิดตาผู้ที่เล่นนะคะ โดยจะใช้เป็นผ้าพันคอหรือผ้าเช็ดหน้าก็ได้ค่ะ มัดนะคะ แต่อย่ามัดแรงนะคะเด็กๆ มัดแค่พอประมาณนะคะ เวลายืนนะคะ ยืนให้ห่างจากขวดน้ำนะคะ ประมาณ 2 เมตรหรือ 1 เมตรก็ได้ค่ะ ตามที่เด็กๆต้องการเลย และถือไม้นะคะ เดินไปหาขวดน้ำนะคะ เมื่อถึงแล้ว จากนั้นเด็กๆใช้ไม้ตีไปที่ขวดน้ำได้เลยค่ะ ให้ล้มให้หมดทุกขวดเลย หรือถ้าเด็กๆเล่นกับพี่นะคะ เด็กๆก็สามารถสลับกันเล่นดูและดูว่าใครจะตีขวดน้ำล้มได้เยอะที่สุดค่ะ เรามาดูกันช้าๆอีกหนึ่งรอบกันเลยนะคะเด็กๆ น่าสนุกกันใช่ไหมคะ เด็กๆลองนำไปเล่นดูนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ